10,000 บาท
คู่ค้ำของรายการครับฝ่ายแดงครับ ต่อทองเทศบาลเขาบางแกรกครับฝ่ายน้ำเงินก้องเพชร พ.นงนุชครับ
อดีตเสือลายจากนู่นแหละครับ ท่าตะโก ครับ เพชรสยามศิษย์รองสมเกียรติหรือเพชรสยามศิษย์รองอ้น ตอนนี้มาในนามใหม่ นะ ต่อทองเทศบาลเขาบางแกรก
ชื่อเล่นชื่อต่อครับ
หนองบัว นครสวรรค์นะ เป็นมวยแถบเดียวกันนะ ถ้ารุ่นพี่ก็ต้องฝ่ายแดงแล้ว
ฝ่ายแดงต่อทองเทศบาลเขาบางแกรกครับฝ่ายน้ำเงิน
น้องขึ้นมาเทียบชั้นก็ต้องฝ่ายน้ำเงินแล้วครับอ้าวมาดูรุ่นใหม่กับรุ่นเก่า
ก้องเพชรพ. นงนุชครับ
รูปร่างใกล้เคียงแล้วครับ
คู่นี้พิกัดน้ำหนัก 45 กิโลกรัมนี่ต่อย3 มัก 2นะครับ
คู่นี้ชกเต็มเวลามาตรฐานเลยนะครับคู่หน้าเพชรวนากับเพชรสยามไม่เตรียมตัวนะครับมีเดิมพันเอามา
เหลืออีก3คู่
ยกกรรมการสั่งชก
มาดูนะครับนะคู่นี้นี่เดิมพันไปกับขยับที่ 60,000 นะครับนะแดง จากจังหวัดอุทัยธานีครับ อำเภอหนองฉาง น้ำเงินนี่จากหนองเบนนครสวรรค์ครับ ว่าในเรื่องเวหาภาษามวยนี่ ไม่ต้องถามถึงนะครับ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับนะ พระเดชพระคุณพระอาจารย์ใต้วัดสแกนะครับนะท่านนายก นิติรุตกุศลวงศ์พร้อมกับทีมงานทุกท่านนะครับ ที่ จัดการแข่งขันยกมวยให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้รับชม นะครับวันนี้ถึงแม้ว่าคู่มวยนี่ จะเยอะแต่ก็ถือว่าเป็นคู่มวยที่มีคุณภาพนะครับนะเป็นคู่มวยที่มีคุณภาพครับ เพราะฉะนั้นนี่ เราไม่ได้จัดสเปะสปาไปนะครับ เนี่ยนะครับอย่างคู่นี้นี่ หลายๆคนนี่จ้องมองครับอยากได้ไปประดับในรายการของ ตนเองนะครับ แต่ต่อยตามปกตินี่ก็ต่อยในระดับผู้เอกได้สบายๆแต่วันนี้นี่มาอยู่เป็นคู่ค้ำของรายการ นะครับเดี๋ยวรอคู่เอกดูเพชรวนากับเพชรสยาม นะครับแล้วดูกตัญญูกับจอมโหด ทั้งคู่ทดสอบกับพละกำลังนะครับเข้ามาปลุกใน กรรมการวิชัยบ้านสีทองครับจากศึกอสุนลำ เป็นผู้ห้าบนเวที ฝ่ายแดงต่อทองครับน้ำเงินนี่ก้องเพชร พรนงนุช ต่อทองพยายามจะโจมตีด้วยแข้งซ้ายนะครับ
ขยับขโยกโยกเข้าไป เข้าหาแล้วไปต่อประกบใน ตบด้วยเข่าขวา ดูนะครับนะคู่นี้ เอาละครับยิ่งดึกยิ่งสนุกแล้วครับ แม่วันนี้ต่อทองพกความมั่นใจมาเต็มร้อยแล้วครับวันนี้ จะแจ้งเกิดได้หรือไม่พร้อมกับเงินเดิมพันอีก 60,000 ต้องติดตามนะครับคู่นี้หนังชีวิตแน่นอน นะ นายกด่วนภูมิใจเสนอ ดูซิว่าจะฉีกทุกความมันไหมคู่นี้ ต่อทองยังเหมือนเดิม แม่วันนี้ความมั่นใจนี่เต็มร้อยจริงๆนะ
อ๋อ
เอาละครับความตื่นเต้นเพิ่ม อุณหภูมิเพิ่มขึ้นทีละหน่อยทีละหน่อย ต่อทองยังขยับเข้าหาเหมือนเดิม
โอ้ยวีวิไม่ออกจนได้
ซ้ายไปหนึ่งดอกเข้าคอเลยเอาละครับ วันนี้ความเก๋าของเจ้าเพชรสยามนี่ จะเอาความสดของเจ้าก้องเพชรอยู่ไหม มันคงจะ ตีเข้าไปด้วยซ้ายไปหนึ่งดอก ก้องเพชรโต้มา มาถึงกลางยกที่สองนี่เริ่มตื่นเต้นแล้วครับซ้ายกับขวา เอาเริ่มประกบในปะทะในกันดูสักหน่อย โอ้เฮ้ยเอาคืนไปได้หนึ่งดอก เอาละครับได้เสียแล้วครับคู่นี้ วันนี้ต่อทองนี่เต็มร้อยจริงๆ เอาด้านล่างมีอะไรกัน ด้านล่างมีอะไรกัน ดูเจ้าหน้าที่ดูนะครับเจ้าหน้าที่ไปดูนะครับร้านค้าไปดู เสื้อขาวเสื้อขาว หมดยกที่สอง
ยก3ครับเดิมพันสัก60,000ครับ
เอ้า60,000บนเวทีว่ากันต่อ ข้างล่างปล่อยเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ลาย ตำรวจจับจะไปประหารแล้วมั้งเลย ระเนระนาดหมดเลยครับ นงนุชครับ
เพชรนาสิทธิ์เจสากับเพชรสยามลูกคุกลักนะครับนะขึ้น ประจำการบนมุมเลยนะครับ แล้วก็เป็นกตัญญู ยกที่ห้ายกสุดท้ายนะครับ
รอลูก
นักมวยทั้งคู่ต้องออกอาวุธนะครับนะเนื่องจากเดิมพันนี่ สูงนะครับนะเพราะฉะนั้นต้องออกอาวุธให้เต็มที่ นะครับ ต้องออกอาวุธนะครับ
ต่อทองก้องเพชรครับ ยก5ครับ เหลือ2คู่ครับ ตอนนี้มวยเหลือ2คู่ คู่ต่อไปเพชรวนาสิเจสากับเพชรสยามลูกโคกรัก มันต้องมีคนคิดผิดคนหนึ่งแหละ คู่ท้ายคือกตัญญูศิษย์เสียขาวก่อสร้างกับจอมโหดเจริญเมือง <laughs> มันต้องมีคนคิดผิดคนหนึ่งแหละ ใครคิดผิดสารภาพบาปมาซะเลย มาเดือท้ายครับ จะเป็นต่อทองหรือก้องเพชรครับ เพชรสยามคู่หน้าเลยครับมาแน่นอนครับ คู่หน้าเพชรวนาเพชรสยามครับ ดังลอยครับ ก้องเพชรครับชนะครับ
ครับเอารับ
เอาเดิมพันมาก่อน
รางวัลไปครับนะ
เอาเดิมพันมาก่อนครับเตรียมตัว ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ทางนี้
ศึกศิลปะแม่ไม้มวยไทยต้านภัยยาเสพติดเทศบาลตำบลโพนางดำ
ขอบคุณครับ